สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนวลพารวย
สวัสดีแม่เฮียงสวัสดีคุณออด
ตอนนี้
จ้า
ครับ
นวลพารวยก็อยู่บ้านแม่เฮี
สวัสดีจ้าสอผ้า
มื้อนี้เช้าวัน
ยงค่ะ
โซ
หวยออกเนาะครับเนาะ
มื้อนี้เป็นวันที่ 16 คือวันหวยออก
เป็นจั่งใดแม่เฮียงฝันดีบ่ครับ
เว้าพื้นฝันกับฝันดีอยู่
มื้อ พี่น้องสิได้รับทรัพย์เนาะค่ะ มื้อ FC สิร่ำรวยกันเนาะค่ะ
ฝันว่า ได้สิ่งได้ของอยู่
มาพ้อกันกับแม่เฮียงว่าแม่เฮียงเพิ่นได้ตัวใดเพิ่นเคยได้
อ้าวแสดงว่า ในนี้ต้องมีตัวใดตัวหนึ่งตัวนี้เลข
ในมื้อ
จ้า มันต้องมีล่ะอยู่
คืน
คิดว่าติ
ในนี้
วันหวยออกเนาะค่ะ
ว่า
ตามแม่เฮียงไปค่ะ
มันต้องมีเนาะ
<laughs> ก็ไม่แน่
มันต้องมีแนวทางที่ดีเนาะคิดว่างวดนี้ บัดนี้หันมาทางคุณออด ได้ข่าวว่า
อ๋อ เฮ็ด
ตัวเลขที่ งวดที่แล้วนี่เข้า
เข้าครับ45
โอ้ให้เพิ่นไปหลักสี่มันบ่งวดที่แล้ว
ให้ไปหลัก4แล้วก็ให้ตัวเจาะก็คือ
โอ้ให้ตัวเจาะตัวเน้นมาพร้อมแม่นบ่ครับ
44 45 40งวดที่แล้วนี่ที่ให้เจาะ
อืม
แต่ประกันให้บ่ให้กลับพร้อม
ว่า โอ้เลขเพราะว่าเลขนี่ บ่ต้องกลับแม่นบ่
ครับ
ส่วนมากเลขสิเป็นเลขล่างแม่นบ่ครับส่วนมาก หรือ
มันก็บ่แน่ครับบางงวดมันก็ออกบนจั่งงวด
อืม
79มันก็ออกข้างบนมาได้หลัก7มันก็ออก79บน
อ๋อครับ
มันสับอยู่บนอยู่ล่างอยู่เรื่อยแต่ว่าปัญหาอยู่ที่ว่า เลขนี่มันบ่ได้กลับ
โอ้คือที่แน่ๆนี่มันเนี่ย คือมันดีตอนใดดีตรงที่ว่าบ่ต้องกลับ
ดี บ่ต้องกลับครับ
เพราะหลักเลขของคุณออดนี่ มันสิมาอยู่หลักสิบแม่นบ่ครับอืม
หลัก10 ครับ บ่ให้กลับพร้อม
บ่ให้กลับพร้อมติ งวดนี้ถ้าเน้นนี่
เน้นกับเลขตัวเจาะมันก็มีอยู่70 71 78ครับ
โอ้ตัวเจาะโอ้มันตัวเจาะเลยในนี่เนาะ
ครับคือได้คัด3ตัวนี้
อืมเลขตัวเจาะมันมี 70 71 78
ครับ ครับ แต่ถ้า เฮาคือบ่ต้องการให้พลาดซะเลยก็คือ เล่น70ถึง79
โอ้ถ้าบ่ต้องการให้พลาดเลยติ
ครับ
มันสิเป็นจั่งซั้นติ
ครับ
อันนี้ เลขชุดนี้นี่ได้มาจั่งใดครับ
อ๋อเลขชุดนี้ก็คือเป็นเลขของ แนวทางที่เฮ็ดบวกลบคูณหารออกมาครับ
อืม
แต่ว่าบ่เคยพลาด ประกันหลักให้พร้อม
อืมครับ ประกันหลักให้พร้อมติ
ครับถ้าวิ่งก็วิ่งเจ็ด ตัวเดียวเลย
วิ่ง7ตัวเดียว ถ้าวิ่งนี่วิ่ง7เลยติ
ที่จริงผมเฮ็ดไว้แต่ว่าผมก็บ่ค่อยซื้อดอก
อืม
แต่ว่าผมก็เฮ็ดเบิ่งเฮ็ดเบิ่ง
แนมมาติ
แต่ที่แน่ๆอยู่นี่ก็ เกือบ20งวดแล้วบ่เคยพลาด
อืม
เป็นหลักอยู่ตลอด
เป็นหลักอยู่ตลอดติ
ครับ จังได้หลักเจ็ดก็สิเจ็ดอยู่จั่งซั้นล่ะ
อืม
จัง 79นี่ผมก็งวดนั้นผมก็ซื้ออยู่79
คือ ก็ได้อยู่
ครับก็ได้อยู่
จริงๆแล้ว20งวดนี่บ่เคยพลาดแม่นบ่
บ่ครับ
โอ้ก็บ่ธรรมดาเดะ 20งวดบ่เคยพลาด
ผมไล่เบิ่งสถิติมันเข้ามาตลอดตลอด
อืม
คันวิ่งก็บ่พลาดรูดหลักก็บ่พลาดจั่งซี้
อืม แต่ว่าบ่ได้กำหนดว่าบนหรือล่างแม่นบ่ครับ
ครับบ่ได้กำหนดครับ
คันสิเล่นก็ต้องเล่นทั้งบนทั้งล่าง
ครับ
อืม
ก็คิดว่าแม่นรูดหลักนี่ก็คือบ่ขาดทุนดอกตามที่ผมเบิ่ง
ครับ ถ้าแม่นรูดก็บ่ขาดทุนเนาะ
ครับ
อืม ครับ
เพราะว่าเลขมันบ่ได้กลับ
ครับ นี่แหละครับท่านผู้ชมกับตัวเลขของ คุณออดครับ ตอนนี้เพิ่นบ่พร้อมที่สิปรากฏตัวครับกับ
อืม
ฟังแต่เสียงไปก่อนครับ
อืม
เพิ่นก็เป็นลูกเป็นเต้าของแม่เฮียงละเป็นลูกเขยแม่เฮียงครับ แต่ว่า ก็พอดีมาหาแม่เฮียง แม่เฮียงก็เราก็บอกให้ฟังงวดที่แล้วว่าซั่นเพิ่นมาถ่ายทำแต่สพโชคบ่ได้มาดอกครับกับพี่น้องพวกเฮฮารัฐมณีเพิ่นมาถ่ายเพิ่นก็ ว่าเลขเข้าว่าซั่น45เราให้หลัก4รูด4โลดว่าซั่นเลขเรา สำหรับงวดนี้ครับก็ได้แนวทางดีๆเนาะครับเนาะอันนี้ของ คุณออดเพิ่นนี่ครับ ถ้าวิ่งก็บ่ขาดทุนแล้วว่า
เลขตัวเดียวดิ
วิ่งบ่ขาดทุน
รูดหลักก็บ่ขาดทุน
แน่ๆ ขาดรูดหลักก็บ่ขาดทุนแล้วว่า เจาะให้ก็มี3คู่ครับเจาะให้70 71 78ครับไอ้ที่70กับ79นี่มันเป็นจังไดเนาะ70กับ79
อัน70กับ79อันตัวใดครับ
ครับผม นี่ครับ
โอ้อันนี้ก็คือเป็นเลขหลักครับรูดหลักคือ10หลัก
โอ้ให้ถึง
มันเป็นแบบว่า70ถึง79คือผมเขียนตัวย่อ
70 ถึง 79โอ้ครับครับครับ
ผมเขียนตัวย่อ
ครับครับ
ถ้าเฮาสิเขียนไล่ยาวก็คือ
โอ้
70จนไปฮอด 71
อันนี้ความหมายที่ว่า เป็น70ถึง79นี่บ่พลาดว่าซั่นนะว่าขารูดครับก็บ่ขาดทุนว่าซั่นเอาแต่ว่าที่แน่ๆ3คู่นี่70 71 78นี่ จัดโลดว่าซั่นละว่า
ย้ำเพิ่นไปบอกเพิ่นว่าคือบ่ได้กลับยาก
ได้การ ครับเลขเล่านี่สิอยู่หลัก10มันบ่ตัวหลักมันบ่
ครับผม
คือ7นี่อยู่หลัก10ตลอด
ครับ
มันสิเป็นจังซั่นเนาะ
คือได้หลักมาตัวใดก็คืออยู่หลัก10โลด
ครับครับ เอาบัดนี้มาทางแม่เฮียงบัดนี้
แล้วเนาะของผม
ครับครับก็ขอบคุณคุณออดหลายๆครับครับขอบคุณครับ
ครับผมครับ ผมสิไปล่อไก่ตีผม
ครับ บัดนี้ ของเฮาเป็นจังไดแม่เฮียงมั่นใจตัวใดงวดนี้ ในชุดนี้
มั่นใจ2992
โอ้2992ติ
นี่ล่ะ
ขีดเส้นใต้ไปแม่เฮียง
กับความฝันนี่ล่ะ
92
ก็เลขสามตัวนั่นล่ะ ห้าล่ะที่คิดอะ
โอ้นี่บ่ครับ
จ้ะ
ชุดที่มั่นใจ
จ้ะกับความฝันล่ะเท่านี้
ความฝันนี่ อันนี้มือหวยออกนะครับพี่น้องแม่เฮียงเรามั่นใจตัวใดที่ครับ แม่เฮียงเรามั่นใจ92 29มันบ่แม่เฮียง
จ้ะ
แต่ที่จริงเราก็เลขมันบ่หลายตัวเรากลับมาหมดเนาะส่วนมากมันก็เลยเบิ่งหลายครับ ที่จริงเลขแม่เฮียงนี่ก็สวยอยู่ครับ ที่มั่นใจเนี่ยก็คือ2992เลข3ตัวนี่597ว่าซั่นแล้วว่า เรามักเป็นการส่วนตัวเนาะแม่เฮียงเนาะ
จ้ะกับความฝัน
ครับกับความฝันนี่ก็มี41 40 41 40ขันมามันสิมาล่างหรือบนเนาะแม่เฮียงความฝันนี่
ที่จริงเป็นตารางดิ
โอ้ส่วนมากสิมาเป็นล่างมันบ่ครับ
มาเป็นลางแต่ว่าก็บวกบนบวกล่างไว้ล่ะ
ครับก็แล้วแต่เนาะพี่น้องก็ จักสิว่าจังได
เออ เบิ่งเอาอยู่หั่นล่ะ
ครับเบิ่งเอาครับอันนี้ แม่เฮียงเราก็จัดให้แล้วครับ
ให้เป็น แนวทางให้เบิ่ง
ครับ
มักก็ค่อยซื้อเด้อบ่มักก็ผ่าน
ครับผิดถูกอย่าว่ากันเนาะครับเนาะ
บ่แม่นว่าเยาะโยให้ซื้อเลขซื้อเบอร์เด้ออันนี้เฮ็ดให้เบิ่งซื่อ
อันที่ว่าโอ้ส่งเสริมให้กันเล่นการพนันบ่แม่นนี่เนาะ
ๆแม่น
อันนี้เฮาก็ เป็นแนวทางในการลงทุนเนาะเป็นแนวทางในการลงทุนเพราะว่า
จ้า
มันก็ ในช่วงโควิดเนาะเฮ็ดหยังก็ลำบาก เฮาก็ต้องหาแนวทางสิล่ะครับพี่น้องครับเอา ให้ฝ่าฟันไปด้วยกันครับฝ่าฟันอุปสรรคฝ่าฟันโควิดไปนำกันครับผู้ใดมีหยังก็มาแบ่งปันกันครับพี่น้องเอา ในเฮียงเราก็ อยากให้พี่อยากให้น้อง ได้เงินได้ทองล่ะครับ การลงทุนก็มีความเสี่ยงจังใดเฮาก็วิเคราะห์เอานะครับเนาะ ตัวเลข ที่เน้นๆนี่ก็92 41 40เด้อครับพี่น้องอยู่หั่นบ่แม่น47เด้41 40อันนี้เลขความฝันเนาะมีเฮียงเนาะ
จ้า
597อันนี้เลข3ตัว ที่อยู่ซ้ายมือคือ หลักเลข4ทิศของเราครับที่เรามาจับคู่กัน ในพี่น้องสิไปจับเอาเองก็ได้เด้เนาะมีเฮียงเนาะ
จ้าจับเอาเองเฮ็ดเบิ่งแน่หั่นล่ะ
ครับมันอยู่ในนี่ล่ะเลขว่าซั่นละว่าอยู่ในนี่
แน่หั่นล่ะ เจาะจงให้บ่ได้
<laughs> ครับ
<laughs> แต่ว่าเฮ็ดให้เบิ่งซื่อๆอันมักก็ค่อยซื้อ
ครับเฮ็ดออกมาเป็นแนวทางเนาะมีเฮียงเนาะ
จ้า
พี่น้องมักชุดใด เลือกเอาครับเลือกเอาว่ามักชุดใด92 29 597นี่ครับเลขตัวเน้นเล่าครับ
บ่หลาย
กับเลขฝันนี่แหละครับ41กับ40นะครับเน้นส่วนมากสีมาลางว่าสันละว่าความฝันเล่าก็ได้ครับ เอามือนี้ก็มือ หวยออกครับมือรวยกันแล้วครับก็อยากให้พี่น้องเฮา โชคดีทุกผู้ทุกคนนะครับอยากให้พี่น้องเฮาโชคดีทุกผู้ทุกคนสำหรับงวดนี้ก็ได้ครับ เอาจังไดกับพี่น้องก็เบิ่งเอาไว้ครับมักชอบตัวใดก็จังนำไปลงทุน ผิดถูกก็อย่าว่ากันเด้อพี่น้องเอ้อผิดถูกก็อย่าว่ากัน แม่เฮียงเราก็ไว้ให้ไว้เป็นแนวทางเท่านั้น การลงทุนมันก็มีความเสี่ยงเนาะ
ค่ะ
อย่างใดเฮาก็ อย่าไปกระโดดซักท่านละ อันนี้ก็สรุปตอนท้ายเด้อครับอันนี้เป็นตัวเลขของลูกเขยแม่เฮียงครับ ถ้าวิ่งก็วิ่ง7เราว่า เลขเล่าส่วนมากสิอยู่หลัก10แล้วก็บ่ต้องกลับว่าซั่นแต่แม่เฮียงว่ากลับไปก็ดีว่าซั่นแล้วว่าเอาเพื่อความ ปลอดภัยเนาะ
จ้า
เพื่อความปลอดภัย
ลางเทื่อมันบอกว่าบ่ให้กลับบ่ให้กลับจั่งซี้มันก็ออกตัวกลับจั่งซี้นะ
ครับครับ
ก็เลยให้กลับไว้
มันเป็นไปได้เนาะแม่เฮียงเนาะ
มันเป็นไปได้
ครับ
มันก็ได้คุงวดมันถูกคุงวดนั่นล่ะ
ครับ ได้ทุกงวดถูกทุกงวดเนาะ เอาสำหรับมื้อนี้เช้านี้ก็ ขอบคุณแม่เฮียงหลายๆเด้อครับเด้อขอบคุณครับสวัสดีครับ
จ้า สวัสดีจ้าให้ซื้อหลายเด้อ <laughs>
ครับ นี่แหละครับท่านผู้ชมสำหรับ งวดนี้ก็ขอให้พี่ให้น้องเฮาโชคดีทุกผู้ทุกคนนะครับครับเด้อแต่ว่าการลงทุนก็มีความเสี่ยงพี่น้องก็ให้ มีสติในการลงทุนครับ อันนี้แม่เฮียงเราก็ให้ไว้เพราะเป็นแนวทางเท่านั้นถ้าผิดถูกจังไดก็อย่าว่ากันเด้อครับพี่น้อง มักชอบตัวใดพี่น้องก็จังเอาไปลงทุนครับ สำหรับคลิปนี้คือสิพอแค่นี้แหละครับก็ ขอให้ พี่น้องเฮาร่ำรวยๆเฮงๆทุกผู้ทุกคนครับถูกใจก็อย่าลืมฝาก Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่ได้พลาดจากรายการดีๆของทางช่องขอบคุณครับสวัสดีครับ